สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรายังไม่เป็นระบบที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่นะครับ เมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแต่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งเขียวที่สูงกว่าไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นค่อนข้างจะมีเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนั้นยังคง ออยู่กับศูนย์นะฮะก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้น ส่วนแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณการเคลื่อนที่ระยะใกล้นั้นมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้วเอาตรงนี้แล้วกันนะฮะ ก็สักประมาณ สาม แท่งนะฮะก็เกือบเกือบพันจุดนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะบอกว่าขอให้จบรอบก่อนรอให้เขาชัดเจนก่อนแล้วถึงจะมีสัญญาณสรุปแล้วก็เป็นไม้ที่หนึ่งก็คือเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบของเรานั่นเองนะครับ ส่วนสัญญาณระยะใกล้นะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่ากำลังอยากจะขึ้นต่อแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นต่อนั้นนะครับ ก็มีอยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะฮะยังเหลือไม่เยอะแล้ว นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงแต่กำลังหดตัวกลับหาศูนย์แต่อย่าลืมนะครับว่าขาลงชุดนี้นะครับเขาเกิดจาก action market ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ดังนั้นการเคลื่อนที่ที่เป็นระยะกลางนั้นยังเป็นกรอบนะฮะส่วนตลาดนะฮะตลาดเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเราเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ มีโอกาสจะขึ้นได้อีก หนึ่ง ชุดนะนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเราเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วประมาณ ห้าหก แท่งก็ประมาณพันกว่าจุดนิดๆนะฮะ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่านะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะกึ่งๆกลางๆรอให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเดินทางก่อนนะครับเขาถึงจะชัดเจนผลปรากฏว่าก็ เป็นรอบสัญญาณไหลๆขึ้นไปชัดเจนเป็นกรอบแคบๆนะครับนะฮะส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับขอพักตัวอยู่นี่สักชุดหนึ่งก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับตอนนี้นะครับเริ่มพักตัวแล้วเนาะนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเหมือนจะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเริ่มเป็นทำเป็นรูปเนินแต่ค่อยๆไหลขึ้นเนาะก็คือว่าอ่ารอบสัญญาณที่เกิดนั้นนะครับก็จะค่อยๆไหลขึ้นในกรอบเล็กๆเท่านั้นนะครับเป็นกรอบแคบๆจะไม่เดินทางไปไหนไกลนะครับนะฮะแบบนี้ ส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะคงที่บ้างเป็นเรื่องของกลไกถ้ามีหากเกิดแบบนี้นะประมาณพันจุดก็จะสั้นไปนิดหนึ่งนะครับนะส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้ก็รอ confirm ให้ชัดเจนอีกสักหน่อยก่อนแต่มีโอกาสที่จะค่อยๆไหลขึ้นนะครับนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับปัจจัยกระทบค่าเงินในอาทิตย์นี้นะครับเราก็จะมองเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ฝั่งดอลลาร์นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงในหลายๆปัจจัยเลยทีเดียวนะครับ นะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่ากราฟค่อยๆจะเคลื่อนที่แล้วนะครับแต่ต้องเข้าใจว่าเขาเคลื่อนที่ในกรอบเล็กๆนะครับจะมีการขยับเป็นเล็กๆเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ